กราบสวัสดี <coughs> ทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่ในเกม Roblox นะฮะ เราจะมาเล่น map กระโดดอีกครั้งหนึ่ง จากครั้งที่แล้วที่เราได้เล่นไปนะฮะ ซึ่งผมได้เล่นมาก่อนหน้านี้แล้วนะฮะ ตอนนี้ถึง 30 แล้ว <coughs> เดวิดดัมโบ ก็ลาวาฆ่าคุณ ไปจ้ะ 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 ไป ค่อยๆ ไป อย่าไปกด อย่าไปเครียด อย่าไปสนใจ โอ้โห แดม เลโก้ ไปจ้ะ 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 เร็วๆ จ้ะ จ้ะ ไป ตายแล้วจ้ะ ไปจ้ะ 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 รางวัล มันมีอะไร นะ อุ้ย ร้านค้า เฮ้ย ขายของ ขายของ โอ้ yes I'm the mafia ว้าว ไปจ้ะ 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 อุ้ย เฮ้ย เย้ งาน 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 โอเค อ๋อ แสดงว่าฮัทเล่นกี่ด่านแล้วเอามาปลดล็อก สีเขียว สีแดง เร็วเกิน เร็วเกิน ไปจ้ะ มาไหนอะ กะระยะให้ แล้วจะ สวัสดีจ้ะ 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 ไปจ้ะ ไม่มีอะไรจ้ะ
ฉันนั่งกินพวกนี้ ไอ้อะไรวะ ไอ้กล้วยน่ะ กล้วย
เย้ ไปกันต่อ ไปกันต่อ ไปจ้ะ ไปจ้ะ ไปกันต่อจ้ะ ไปจ้ะ ไปจ้ะ เออ โอ้ สู้ ค่อยไป เอ๊ะ เฮ้ย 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 โอ้ เอ้ย โอ้ย เอ๊ะ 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 อะไร อะไร เออ โอ้ย ไปจ้ะ วิ่ง อย่าไป โอ้ เฮ้ย อ้าว เฮ้ย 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 เย้ ไป อยๆเดินไป โอ้ ตาลิ ไป ไปแบบค่อยๆ เฮ้ย เฮ้ย เงี้ยว เงี้ยว โอ้ เว้ย แหว ไป ไปจ้า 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 ไป มา อุ้ย เอ้ย โอ้ย ยา อ๋อ ลอ ลอ เอ๊ะ เฮ้ย เฮ้ย ฮึบ โอ้ย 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 ทำไม ทำไม เอ๊ะ อุ้ย เฮ้ย เลโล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  เร็ว ฮะ เฮ้ย ว้าว โอ้ย ไปอย่างรวดเร็ว เออ ว้า มันบ่แม่นแล้ว โอ้ย ทรมาน ทรมาน โอ้ย <laughs> ดับเบิลไฮ อุ้ย เออ เอียว เฮ้ย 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 จำได้แล้ว จำได้แล้ว โอเค อ้าว ขนาดล่องหนนะเนี่ย อ้าว มันแตะโดนได้ด้วยเหรอ ยอง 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 โอ้ย มองไม่เห็น อะไรอะ <gasps> เฮ้ย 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 จุ๊บ อ่าฮ่า ไม่ได้แอมหรอก ไม่ได้กินหรอก ฮ่า ใช่ ได้กินแล้ว เออ เออ จี้ อ้า เฮ้ย เออ ตัวแตกเป็นเลโก้เลย เออ ไอ้จะทนไม่ไหว ไม่ได้เดินเลย เออ ราโปอย่างฉันแล้วนะ เอ้ย ขอโม้หน่อยเถอะ ยังไม่ได้โม้เลย ตัว เออ เอาแบบปกติดีกว่า เดินไป นั่นแหละ ใช่ แตะ แตะสิ นั่นแหละ เออ ไปอย่างเร็วๆ ตื้อ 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 หนึ่ง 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 ยังไง เฮ้ย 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 ไอ้บอสทนไม่ไหว What the hell is that? อ้าว ไอ้บ่ไหวแล้ว ไอ้บ่ไหวแล้ว ไอ้จะบ่ทนแล้ว เฮ้ย เฮ้ย ยังไง ยังไง มาได้ดี สวย เฮ้ย โดดไม่ถึง เฮิบ โอเค พอ พอแล้ว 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 ไป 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 ถ้าชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะจ๊ะ